อีกสถานที่ที่เราจะไปนะครับก็คือ อุทยานแห่งชาติภูเรือนะครับ เดี๋ยวไปชมกันนะครับว่า ช่วงเดือนตุลาปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ บรรยากาศ จะเป็นยังไง เชิญรับชมได้แล้วครับ ถึงทาง ก็เลี้ยวมานะครับ บอกว่า อีก สามจุดห้า กิโลเมตร จะถึงอุทยานแห่งชาติ ภูเรือ ฝั่งขวามือและซ้ายมือก็จะมีรีสอร์ทเต็มไปหมดเลยนะครับ ทางค่อนข้างที่จะ แคบนะครับ แล้วก็มี ต้นไม้นะครับ ปกคลุม บริเวณข้างทางนะครับ เพราะฉะนั้น เดินทางก็โปรด ใช้ความระมัดระวังด้วยนะครับ ขวามือเราตอนนี้ก็เป็นการประปาส่วนภูมิภาคนะครับ ซ้ายมือก็มี รีสอร์ทเต็มไปหมดเลยนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับ บอกว่าให้ขับช้าๆนะครับ ข้างหน้าจะมีด่านเก็บเงินนะครับ รถยนต์คันละคันละสามสิบนะครับ ตรงนี้ก็คือทางเข้าอุทยานแห่งชาติภูเรือครับ ทางเข้าอุทยานเมื่อกี้นะครับ ป้ายบอกว่าอีกแปดกิโลเมตรนะครับ จะถึง ภูเรือนะครับ ตอนนี้ถนนก็เป็น ลาดยางขรุขระนิดนึงนะครับ แล้วก็แคบนะครับ เพราะฉะนั้นขับด้วยความระมัดระวัง จุดนี้นะครับ บอกว่ายอดภูเรือเหลืออีกเจ็ดกิโลเมตรนะครับ ทางขึ้นเขา แล้วก็ผิวทางชำรุดนะครับ โปรดขับด้วยความระมัดระวังเป็นพิเศษ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าข้างบนจะเป็นยังไง ทางขึ้นก็จะมีป้ายเตือนนะครับ ให้ ใช้ความเร็ว สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ทางค่อนข้างที่จะ คดเคี้ยวนิดนึงนะครับ อพอมาถึงด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็เป็นที่จอดรถนะครับ ป้ายเตือนนะครับให้ขับช้าๆ ระวังรถสวนทางนะครับ เหลืออีก ห้า กิโลเมตรนะครับ จะถึง ยอดภูเรือ ผิวทางก็ชำรุดนะครับ เป็นไปตาม ที่ท่านผู้ชมเห็นครับ ตอนนี้วิ่งมาได้สักพักนะครับ หลุมค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ วิ่งขึ้นด้วยความเร็ว ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ตอนนี้เวลา จะ สิบเอ็ด นาฬิกานะครับ นักท่องเที่ยวก็ เริ่ม ขับรถลงมานะครับ สวนกันหลายคันนะครับ ก็ ถนนแคบนะครับ ก็ช่วยกันหลบ ซ้ายนะครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อครับว่าด้านบนเป็นยังไง ข้างหน้านะครับก็จะเป็น ผา ซำทอง นะครับ เป็นจุดชมวิวนะครับ ตอนนี้ขึ้นมาก็ เห็นหมอกแล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะสูงเลยนะครับ แล้วก็ทางก็เป็นหลุม เป็นบ่อนิดนึงนะครับ รถไฟฟ้าก็ใช้ความระมัดระวังด้วยนะครับ มาถึงจุดนี้นะครับ ทางข้างหน้าก็จะเป็นทางขึ้น ขึ้นเนินนะครับ แต่มีหมอก ลงจัดเลยนะครับ มองไม่เห็นเลยนะครับ ทัศนวิสัย แค่ประมาณ ยี่สิบ เมตรนะครับ ก็เปิดไฟหน้าช่วย ให้ความสว่างนะครับ รถที่ลงมาก็จะได้เห็นนะครับ แล้วก็ยังเป็นทางโค้งอันตรายอีกนะครับ ผิวทางชำรุดนะครับ ก็ระมัดระวังด้วย พอเลยหินเต่ามานะครับ ก็จะ เห็นต้นสนนะครับ สองข้างทาง ทางตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะแคบเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้หมอกลงครับ ทัศนวิสัยประมาณ ห้าสิบ เมตรนะครับ บรรยากาศข้างนอกนะครับ ยี่สิบเอ็ด องศา พอมาถึงจุดนี้ครับก็จะเป็นจุด ลานจอดรถครับ เราก็ เข้าไปจอดรถกันนะครับ แล้วก็จะมีลานกางเต็นท์ด้วยครับ ตรงนี้แจ้งเลยนะครับว่า ห้ามตรงไป ตรงนี้ก็หาที่จอดรถนะครับ แล้วก็ นั่งรถ ของอุทยานขึ้นไปนะครับ จุดนี้ก็คือลานจอดรถนะครับ แล้วก็มีห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำค่อนข้างที่จะสะอาดเลยครับ เดี๋ยวเรา ไปขึ้นรถนะครับ เดินทางไปยังยอดภูเรือกันนะครับ อากาศ ค่อนข้างที่จะเย็นสบายมากเลยครับ
<laughs> จะบอกเกียร์กัน
เออก็ใช่อะสิ เออ
ขึ้นรถสองแถวนะครับ
เดี๋ยวก่อน
อยู่ได้ไงกัน
เนาะ ติดลบปะ เออ แล้วคนที่หนาวมันก็หนาวอยู่ดีอะ
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ยอด ภูเรือกันแล้วนะครับ อากาศตอนนี้ สิบเก้า องศาเซลเซียสนะครับ ชมวิวไม่เห็นอะไรเลยนะครับ นอกจาก หมอกสีขาวนะครับ ครับตอนนี้นะครับก็ ไม่เห็นอะไรจริงๆนะครับ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะครับว่า ขาวโบ๊ะนะครับ ตรงนี้ก็คือ ข้างล่างก็เป็น เหวเลยนะครับ ปกติเราต้อง เห็นนะครับว่ามี เมืองนะครับ มี อะไรอยู่ด้านล่างนะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นวิวนะครับ ภูเรือหนาวสุดในสยาม ดอกไม้ งามสามฤดูนะครับ เราจะมองเห็นภูต่างๆได้นะครับ แต่ปรากฏว่าตอนนี้ หมอกจัดนะครับ ไม่สามารถเห็นภูได้เลย ขาลงจากภูเรือนะครับ แบตเตอรี่เรามีอยู่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่า พอถึงข้างล่างนะครับ เราจะได้แบตเพิ่มมาหรือเปล่านะครับ นะครับ เมื่อกี้เราลงมาจากภูเรือนะครับ ตอนแรกมีแบต สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้มีแบตเพิ่มขึ้นมาเป็น สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้แบตเพิ่มมา สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ
ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ